จากกระแสของการที่เทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรม หรือว่ามีบทบาทในในสังคมโลกมากขึ้นอย่างเงี้ย นักลงทุนหลายๆ กลุ่มเลยเข้ามา invest ในบริษัทที่มีการทำเทคโนโลยี มันก็เลยเกิดเป็น service ในเรื่องของตัว business development ที่ที่เล่าให้ฟัง เอาเอาจุดเริ่มต้นที่แบบมันสร้างความเป็นตัวตนของเราตั้งแต่ปริญญาตรีกันละกัน คือเรียนมาในสาขาการจัดการอุตสาหกรรม ซึ่งสาขานี้มันจะมีคำที่เขาพูดกันนะสมัยนั้นอาจารย์เขาบอกว่า คือหลักสูตรเนี้ยเราดีไซน์ขึ้นมาเพื่อที่จะพัฒนาหมออุตสาหกรรม เพราะว่าวิชาหนึ่งที่จะต้องเรียนในเทอมสุดท้ายครับ มันจะเป็นวิชาที่ชื่อว่า Enterprise Diagnosis หรือว่าการวินิจฉัยองค์กร อันเนี้ยเขา adopt หลักสูตรมาจากสมัยที่ญี่ปุ่นเขามีการถ่ายทอดองค์ความรู้ในการพัฒนาอุตสาหกรรม หรือเขาเรียกว่าชินดังชิเข้ามาในประเทศไทยเนาะแล้วก็เวลาเราพูดถึงเรื่องที่บอกว่าการเป็นหมออุตสาหกรรมคืออะไร คือเราหมายถึงว่าปกติเนี่ยถ้าหมอในเชิงของการรักษาสุขภาพร่างกายหรืออาการเจ็บปวดของเรา มันก็หมายถึงแบบถ้าคุณมีอาการอะไรสักอย่างหนึ่ง เราไม่สามารถที่จะใช้อาการนั้นในการตัดสินใจว่าคุณน่ะเป็นโรคอะไร คือเราไม่สามารถใช้อาการเหล่านั้นเนี่ยในการ judge ว่าอันเนี้ยคุณเกิดขึ้นจากปัญหานี้แล้วก็รักษาไปได้เลยถูกไหม เราควรจะต้องวินิจฉัยจากอาการที่มันเกิดขึ้นก่อน แล้วก็เข้าไปแก้ปัญหาจากปัญหาที่แท้จริงของมัน แล้วก็ในทางธุรกิจเนี่ยก็เหมือนกัน คือปกติเนี่ยเราเห็นอาการบางอย่างที่เกิดขึ้นในธุรกิจเนี่ย เช่น บริษัทขาดทุน ขาดทุนเนี่ยมันเป็นอาการที่มันเกิดขึ้นแล้วถูกไหมฮะ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยขาดทุนเป็นไปได้จากหลายสาเหตุมาก ซึ่งการขาดทุนอาจจะเกิดขึ้นจากเฮ้ยบริษัทขาดสภาพคล่อง หรือการขาดทุนอาจจะเกิดขึ้นจากการที่เฮ้ยบริษัทมีการวิเคราะห์แล้วก็วางแผนต้นทุนที่ผิดพลาด หรือบริษัทบางบริษัทอาจจะเกิดขึ้นจากการที่ว่าค่าใช้จ่ายบางอย่างมันบวมขึ้นมา ก็เลยทำให้สุดท้ายอาการที่เกิดขึ้นมันคืออาการขาดทุน อาชีพของการเป็นนักวินิจฉัยองค์กรเนี่ยจริงๆแล้วเราก็จะทำหน้าที่ในการที่เข้าไปประเมินอาการ ดูสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วไปหาสาเหตุที่ต้นทาง และจัดการแก้ปัญหาให้ตรงจุด แล้วก็ทำให้กิจการหรือปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถที่จะจางหายไปได้เนาะทีนี้จากจุดนั้นเนี่ยที่มันหล่อหลอมความเป็นตัวเราเลยทำให้เราเข้ามา ทำธุรกิจในสายเครื่องสำอางนี่แหละ แล้วก็พัฒนาพวกงานที่เป็นงานเทคโนโลยีหรือว่าตัว Active Ingredient ไปด้วยนะแล้วทีเนี้ยพอถึงจุดหนึ่งอ่ะที่เราเคยทำบริษัทเนี่ยมันโต แบบที่โตก้าวกระโดด โตขึ้นจากกระแสของอุตสาหกรรม คือช่วงไหนเนี่ยที่ ต้องบอกว่า สิบ ปีที่แล้วอะลองนึกถึงนะสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเครื่องสำอางมันโตมากนะในประเทศไทยเครื่องสำอางมันโตมาก โตจนแบบเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วเนี่ยใครทำแบรนด์อะไรมาเนี่ยโอกาสที่จะขาดทุนเนี่ยยากมาก เพราะว่ากระแสของการบริโภคเครื่องสำอางในประเทศไทยมันโต ทีนี้เราก็ทำกิจการมาเติบโตด้วยกระแสของอุตสาหกรรมด้วย ในขณะเดียวกันคือเราจะสเกลกิจการของเราเนี่ยได้ยังไง เพราะเราอาจจะมาจากโชคช่วยด้วยเนอะแล้วอาจจะมาจากการที่เราเป็นคนที่พยายามจะพัฒนาองค์กรตลอดเวลา พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่ บริษัทมันโตไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วทำยังไง เรารู้สึกว่าต้องเติมแล้วก็เลยตัดสินใจว่าไปเรียนในหลักสูตร Entrepreneurship Management ที่มหิดล การก้าวเข้าไปอยู่ในการเรียนในสายการจัดการเกี่ยวกับด้านตรงนี้ครับ มันเลยทำให้เราเติมองค์ความรู้ในในด้านธุรกิจสูงขึ้น แล้วก็เราเห็นเคสจากการแลกเปลี่ยนของเพื่อนๆที่เป็นเจ้าของกิจการเหมือนกัน แล้วก็เราเห็นว่าเฮ้ย ในการแก้ปัญหาขององค์กรองค์กรหนึ่งเนี่ย เมื่อเรามี องค์ความรู้หรือว่า framework ตรงนั้นแล้วอ่ะมันสามารถที่จะเอามา adapt ใช้กับกิจการของตัวเองได้ ตรงนั้นเนี่ยเลยเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถเติมเต็มเพิ่มขึ้นมาได้ ทีนี้พอ run กิจการไปสักระยะหนึ่งอ่ะมันจะอยู่ในยุคที่มันมีการเปลี่ยนถ่ายอุตสาหกรรม ประเด็นเรื่อง New S Curve มาเนอะแล้วก็ประเด็นเรื่องของการที่ การสร้าง New Value Industry มา คือมันมีนโยบายที่มาจากทั้งภาครัฐเอง การตื่นตัวในฝั่งภาคอุตสาหกรรมเอง ที่เขาอยากจะยกระดับกิจการที่มันมีมูลค่าสูง เพราะว่าลองนึกถึงเนอะว่าอ่าถ้าวันนี้เราเป็นบริษัทที่เคยทำรถม้าได้ พอถึงจุดหนึ่งมันมีเทคโนโลยีในเรื่องของตัวรถยนต์มา แล้วบริษัทรถม้าจะยังทำต่อไหม หรือว่ามองว่ามันมีโอกาสในอุตสาหกรรม มันมี demand จากฝั่งที่เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนด้วยน้ำมันอย่างเงี้ยเนอะเราจะกระโดดเข้าไปหรือเปล่า เราจะพัฒนาอะไรขึ้นมาใหม่ไหม เพราะว่ากระแสของการบริโภคมันเปลี่ยน มันสอดคล้องกับปัจจุบันนะที่ว่ารถ อี วี มา รถ อี วี มาเนี่ยคือรถน้ำมันก็ drop ถูกไหม บริษัทที่เดิมทีเคยทำเทคโนโลยีแบบเดิม ต้องขยับขยายมา implement เทคโนโลยีใหม่ สร้าง business model ในรูปแบบใหม่ เราก็จะเห็นว่าเนี่ยประเทศไทยเหมือนกันนะ จริงๆแล้วอ่ะการเป็นบริษัทที่ทำในสายเครื่องสำอาง เป็นสายอาหารเสริม ถ้าวันนี้เรายังคงมีความเป็นเครื่องสำอางกับอาหารเสริมแบบ original ไม่รอด สุดท้ายคือไม่รอด ทีนี้เขาทำยังไงกัน เขาพยายามจะเติมเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา เขาพยายามจะใช้นวัตกรรมเข้ามา เพื่อให้อุตสาหกรรมมันมีความแตกต่าง เราก็คิดเหมือนกัน เราก็เป็นบริษัทที่ต้องดิ้น ไอการที่เราจะเติมเทคโนโลยีเข้ามา หรือนวัตกรรมเข้ามา ให้กับบริษัทเราเนี่ย เราก็เลยมีโอกาสได้ไปทำงานกับนักวิจัยหลายๆคนนะที่เป็นนักวิจัยที่อยู่ภายใต้หน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภายใต้มหาวิทยาลัยต่างๆพวกนี้แล้วเราเห็นนะว่าแบบเทคโนโลยีดีๆที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยนะแล้วถ้ามองย้อนหลังไปแบบมีเยอะมาก แล้วก็ องค์ความรู้เหล่านี้ อยู่ภายใต้หน่วยงานที่ทำงานในระบบปิดแบบเมื่อก่อน คือกว่าที่จะเข้าไปถึงตัวนักวิจัย กว่าที่จะเข้าไปรู้ว่าอ๋อไองานวิจัยลักษณะแบบนี้มันเอาไปทำประโยชน์อะไรได้บ้าง มันไม่ใช่งานที่มันเป็นงานที่ Public เนาะคือถามว่า Public ไหม Public ในแง่ของวงการวิชาการ คือตีพิมพ์เป็นผลงานวิจัยมี แต่ เอกชนเนี่ยจะเข้าไปถึงจุดนั้นเนี่ยยาก เพราะฝั่งเอกชนเนี่ยเป็นสาย commercial เป็นสายที่ทำธุรกิจ เขาไม่ได้มีบุคลากรทางสายวิทยาศาสตร์ ไม่ได้มีบุคลากรที่ จะเข้าไป ลงลึกกับเรื่องของงานวิจัยนวัตกรรมขนาดนั้น เรามีโอกาสได้เห็นงานลักษณะแบบนั้นจากการไปทำความร่วมมือกับนักวิจัย แล้วพอมีโครงการที่หนึ่งมาแล้วมัน work โครงการที่สองตามมา โครงการที่สามตามมา ทั้งในรูปแบบที่ร่วมลงทุนวิจัยบ้าง เข้าไปจ้างวิจัยบ้าง หรือบางทีเขาถูกเขาก็เชิญไปเป็น case study เพื่อถามข้อมูลจากภาคอุตสาหกรรมบ้าง ผมยังงงเลยว่า มันพาผมอ่ะให้มีโอกาสได้ทำโครงการลักษณะแบบเนี้ยสี่ห้าสิบโครงการได้ยังไง แล้วพอมันเข้าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นแล้วอ่ะเราเห็นเลยว่า gap ที่เกิดขึ้นระหว่างหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานวิชาการหรือสถาบันวิจัย กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่ง commercial สาย business เต็มตัว มันเป็นช่องว่างที่กว้างมาก แล้วโอกาสที่จะสองฝั่งเนี้ยมาทำงานร่วมกันเนี่ย มันมีหลายเรื่องมากเลยนะที่จะเป็น barrier ไม่ว่าจะเป็นอันอันดับแรกเลย คือเรื่อง value ของการทำงานในองค์กรที่อยู่ทั้งสองฝั่งเนี่ยอาจจะมองไม่เหมือนกัน business เรามองเรื่องอะไรกำไรสูงสุด bottom line ต้องดีใช่ไหม ในฝั่งของวงการวิชาการถ้าเราไปทำงานกับนักวิจัยนะ สิ่งที่นักวิจัยเขามองเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของการที่จะต้องทุกอย่างจะต้องทำเงินเสมอไป เขาอาจจะมองเรื่องของการช่วยเหลือสังคม เขาอาจจะมองเรื่องการเผยแพร่ผลงานที่เป็นประโยชน์เป็นองค์ความรู้ ฉะนั้นเริ่มต้นน่ะ value ก็ไม่ได้อะไรแล้วอะทีนี้จะทำยังไงให้สองฝั่งอะ ที่เป็นเป็นเรื่องใหญ่ๆเนาะในของประเทศเนี่ยทั้งสองฝั่งเลยเข้ามาทำงานร่วมกันได้นะทราบไหมฮะว่าอะไร จริงๆมันคือเรื่อง communication การที่เราจะคุยกับใครแล้วเขาประทับใจอะ จริงๆแล้วอะคือเราควรจะต้องคุยกับเขา ใน pacing แบบเดียวกันใช่ไหมด้วยภาษาที่คล้ายคลึงกัน นะด้วยวิธีการพูดที่ใกล้เคียงกัน rhythm ต้องเป็น rhythm ที่สามารถประสานกันกันได้ ฉะนั้นจากการที่ผมมีโอกาส ที่แบบคนมาปรึกษา เฮ้ย tech ตัวนั้นตัวนี้ดีหรือเปล่า พี่อยากจะได้เทคโนโลยีแบบนี้เอาไปใช้ที่บริษัท อยากจะทำแบรนด์แล้วเติม Active ตัวนี้ ช่วยดูให้หน่อยได้ไหม มันมาเองอะครับ โดยอัตโนมัติที่แบบคนเข้ามาปรึกษาเรา แบบออร์แกนิกนะ คือเข้ามาปรึกษาเราแบบออร์แกนิก เลยทำให้เราเห็นว่าจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เปิดที่เราสามารถกระโดดเข้ามา แล้วทำงานตรงนี้ได้ ผมก็เลยมองว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยของบริษัท TIBD ที่เราจะเข้ามาทำหน้าที่ในการเป็นเหมือน moderator เป็นเหมือนคน coordinator เป็น facilitator เป็นคนที่เป็น communicator คือเอาเป็นว่า part ที่ TIBD เข้ามาดูแลได้คือการทำเรื่อง Technology Management แล้วก็ทำให้เกิดความเชื่อมโยงจากทางฝั่งสายงานที่เป็นงานวิจัยนวัตกรรมเทคโนโลยี กับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นฝั่งทางภาคอุตสาหกรรม gap ตรงนี้มันมีหลายจุดที่เราต้องเข้าไปปิด ที่เราจะต้องเข้าไปเชื่อม แล้วทำให้มันสามารถ เอามาค้าขายได้นะเช่นอะไรบ้างผมยกตัวอย่างเนอะผมทำงานในสายที่มันเป็นเรื่องของตัว active ingredient ที่เอาไปใช้กับอุตสาหกรรมที่เป็นเครื่องสำอางกับอาหารเสริมอย่างเงี้ย tech บางตัวทำเสร็จแล้วเสร็จในความเข้าใจของนักวิจัย เสร็จในความเข้าใจของผู้ประเมินโครงการ แต่งานลักษณะแบบนี้อาจจะยังไม่ได้ฟิตกับอุตสาหกรรม มากนัก อ่ะยกตัวอย่างอย่างเช่นปัญหาที่เป็นกระแสในปัจจุบันเลยคือเรื่องของตัวสารสกัดที่มาจาก ซี บี ดี จะต้องถูกนำไปใช้กับกลุ่มที่เป็นเครื่องสำอาง tech บางตัวที่เขาบอกว่ามันพร้อมแล้วมันเสร็จแล้วเนี่ยมันอาจจะต้องการการ modify หรือการใช้เทคโนโลยีอะไรบางอย่างหรือกระบวนการอะไรบางอย่างเพื่อเอาไปปรับ ให้มันเหมาะสำหรับแต่ละประเภทของธุรกิจที่ที่กำลังพูดถึงหมายถึงอะไรเช่นคุณควรจะทำ ซี บี ดี ที่ใช้กับเครื่องดื่มเครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่ม น้ำใส หรือเครื่องดื่มที่เป็นเครื่องดื่มขุ่นหรือคุณจะทำ ซี บี ดี ที่เหมาะกับการใช้ในธุรกิจที่เป็นอาหารหรือคุณจะทำ ซี บี ดี ที่เหมาะกับการใช้ในกลุ่มเครื่องสำอางประเภทไหนเทค ทุกตัวนี้การพัฒนาให้สอดคล้องกับประเภทของผลิตภัณฑ์แล้วก็ประเภทของธุรกิจอันเนี้ยมัน need การจัดการแล้ว need ความเชี่ยวชาญที่เข้าใจเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ ต้องเข้าใจมุมมองทางภาค business ด้วยเราเองอ่ะเราเป็นบริษัทที่เกิดขึ้นมาจากรากของการทำธุรกิจแล้วก็เข้าใจเรื่องของตัวนวัตกรรมงานวิจัยพวกนี้อยู่แล้วจากประสบการณ์ที่เราเคยทำมาตรงนี้มันเลยทำให้เราสามารถสร้างความเชื่อมโยงจากทางฝั่งของที่เป็นสายงานวิจัยนวัตกรรมหรือเทคโนโลยีพวกนี้ได้ จากการที่เราได้มีโอกาสเข้าไปจัดการเนอะทั้งเรื่องของตัวโครงการวิจัยหรือว่าพวกงานที่เป็นงานเทคโนโลยีบางอย่างเนี่ย สี่สิบห้าสิบ โครงการที่เราเคยมีประสบการณ์กับมันเนี่ย มันทำให้เรารู้สึกอินแล้วก็สนุกกับมันมากขึ้น แล้วก็เราเห็น ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะสามารถยกระดับให้กับทั้งธุรกิจที่อยู่ในอุตสาหกรรมเองหรือตัวธุรกิจเราเองด้วยเลยตัดสินใจ ว่าถ้าเราอยากเพิ่มพูนองค์ความรู้ตรงนี้ ทำยังไงได้บ้าง เรียนเลยครับ ก็เลยมาเรียนในสาย Agro Industrial Technology Management ซึ่งมันเป็นการจัดการเทคโนโลยี แล้วทำ thesis ในเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง Technology Commercialization คือการทำให้เทคโนโลยีที่มีเนี่ย มันไปทำธุรกิจได้มันไปค้าขายได้พอเราเข้าไปเรียนน่ะ คือทุกอย่างมันมันมันเริ่มใหม่หมดเลยมันต้องบอกว่ามันไปสตาร์ตตั้งแต่แบบการไปรีวิวข้อมูลงานวิจัยผลงานตีพิมพ์ที่มันเกิดขึ้นในอดีต รวมไปถึงการเข้าไปสัมภาษณ์ expert ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในอุตสาหกรรมผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในสถาบันวิจัยเราได้ insight อ่ะที่มาจากเขาเยอะมากแล้วมันนำไปสู่การที่จะต้องมาพัฒนาทฤษฎีที่เป็นของตัวเองขึ้นมาแล้วเราเห็นว่า best case ในอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คนที่เขาทำเทคโนโลยีแล้ว success ในตลาดเนี่ย มันเป็นเพราะอะไร อันนี้มันเลยเป็นที่มาที่ว่าเทคโนโลยีเหล่านั้นนะควรจะต้องถูกจัดการอย่างไร เพื่อให้สามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมได้ มันก็เลยเป็นที่มาว่า ทางบริษัท TIBD เนี่ยก็เลยมาจับ service หลักๆ เรื่องแรกคือเรื่อง Deep Tech Development คือการพัฒนาเทคโนโลยีขั้นสูง ภายใต้เครือข่ายสำนักงานวิจัย แล้วก็ทีมงานผู้เชี่ยวชาญของเรา อันที่สอง TIBD ก็เลยทำเรื่อง Deep Tech Management ซึ่งเป็นเรื่องของการจัดการเทคโนโลยี จัดการในที่นี้หมายถึงยังไง คือบางอย่างของบางอย่างพัฒนาขึ้นมาแล้ว อาจจะยังไม่สามารถที่จะไปสร้างมูลค่าเพิ่มได้ อาจจะต้องการการเตรียมข้อมูลสำหรับการสื่อสารบางอย่าง อาจจะต้องมีการแปลข้อมูลจากทางสายวิทยาศาสตร์ ให้เป็นข้อมูลทางการตลาด อาจจะเป็นเรื่องของการที่จะดีไซน์อย่างไร ให้ tech เหล่านี้เมื่อเข้าไป อยู่ในผลิตภัณฑ์และ หรือเข้าไปอยู่ในกิจการและ มันเกิดมูลค่าสูงสุดสำหรับกิจการนั้นๆ service อีกหมวดหนึ่งที่เราทำก็คือเรื่องของการพัฒนาธุรกิจ หรือการทำ business development เนาะ ซึ่ง business development ในที่นี้เราดูทั้งในเรื่องของการที่พัฒนาแผนธุรกิจ การทำพวกงานที่เป็นพวก financial projection คือการประมาณการยอดขาย คือทำ projection ไปทำไม ทำเพื่อให้เราอะสามารถเอาไปตีมูลค่าของกิจการในอนาคตได้ด้วย อันนี้จำเป็นมากๆในกลุ่มที่เป็นกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่อยากยกระดับตัวเอง แล้วก็เป็นกลุ่มของสตาร์ทอัพที่เขาอะจำเป็นที่จะต้องไปใช้เครื่องมือในการระดมทุน หาทุนจากกลุ่มนักลงทุน ซึ่งเดี๋ยวนี้มันไม่ได้มีแค่ช่องทางแค่เรื่องของการที่เราจะต้องไปขอกู้แบงก์เราจะต้องไปลงทุนเองทั้งหมดทุกอย่างไม่ใช่ จากกระแสของการที่ เทคโนโลยีมันเข้ามามีบทบาทในอุตสาหกรรม หรือว่ามีบทบาทในในสังคมโลกมากขึ้นอย่างเงี้ย นักลงทุนหลายๆกลุ่มเลยเข้ามา invest ในบริษัทที่มีการทำเทคโนโลยีนะมันก็เลยเกิดเป็น service ในเรื่องของตัว business development ที่ที่เล่าให้ฟัง ทีนี้ยังไม่พอ ในทีมผู้เชี่ยวชาญของเราอ่ะพอเขาเห็นการเกิดขึ้นของเทคโนโลยี การจัดการเทคโนโลยี การพัฒนาธุรกิจแล้ว จะทำยังไงให้มันมีความยั่งยืน สิ่งที่จะทำให้มันยั่งยืนก็คือเรื่องของการ จัดการเรื่องคุณภาพ ก็เลยเกิดเป็น service ในเรื่องของตัว Quality Business Partner คือการใช้องค์ความรู้เฉพาะทางในเรื่องของการจัดการคุณภาพ เข้าไปเพื่อที่จะช่วยทำให้ เอส เอ็ม อี หรือว่า Startup บางคนที่เขาต้องการ การเติมองค์ความรู้ตรงนี้จากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะ เพราะเขาเพิ่งเริ่มทำไง พอเพิ่งเริ่มทำเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้มีทีมงานที่แบบลงลึกกับเรื่องพวกนี้ เรามีพี่พรหรือว่าคุณสุริยพรฉันทกุล เป็นคนที่อยู่ในวงการเรื่องการบริหารคุณภาพมา ยี่สิบ กว่าปี และเขาผ่านมาแล้วแบบหลากหลายอุตสาหกรรม ตรงนี้มันจะเป็นส่วนที่เติมเต็มให้กับกิจการที่ทำเทคโนโลยี แล้วเขาต้องการอยู่แบบยั่งยืน แล้วเขาสร้างความมั่นใจให้กับกลุ่มที่เป็นนักลงทุนหรือผู้บริโภคเนี่ยจากการที่คุณต้องมีส่วนของการบริหารจัดการคุณภาพเนี่ยเข้าไปปลักกับธุรกิจคุณ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นจริงๆ คือต้องบอกว่าพอเราทำมาสักระยะหนึ่งเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับเราก็เข้าไป partner เป็น community partner ของบริษัทที่มีการทำการระดมทุน มี license จากกลตนะก็คือบริษัทสินวัฒนา ทางบริษัทเราอ่ะเป็นบริษัทที่จะช่วยเตรียมตัวให้กับกลุ่มสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี ที่ต้องการจะ scale business ตัวเอง คุณอยากจะ scale business ตัวเอง สิ่งหนึ่งที่สำคัญนอกเหนือจากการที่คุณมีเครื่องจักรที่ดีนะในที่นี้หมายถึงว่านอกเหนือจากการที่คุณจะมี engine ที่ดีแล้วอะคุณน่ะจำเป็นที่จะต้องมีเชื้อเพลิง เชื้อเพลิงในที่นี้คือหมายถึงเงินทุน บริษัทที่ต้องการทำเทคโนโลยีจะสเกลต้องการเงินทุน ซึ่งแล้วคุณต้องการเงินทุนที่มีทางเลือก ไม่ใช่แค่ใช้เงินตัวเองหรือพึ่งพาเงินจากแบงค์เท่านั้น แต่คุณมองหา option อื่น คุณต้องการ investor ซึ่งบริษัทสินวัฒนาเขามีในส่วนของการทำ crowdfunding ก็คือการทำระดมทุนน่ะจากกลุ่มที่เป็น retail investor ด้วย แล้วตอนนี้เขาก็มีกลุ่มที่เป็น วี ซี ที่เข้ามาร่วมทำงานกับเขาเนี่ยเยอะมากนะ part ของเราเนี่ยเราก็เลยเข้ามาอยู่ในบทบาทของการที่จะช่วย curate project นะหรือช่วยปลุกปั้นงานที่เป็นงานของทาง เอส เอ็ม อี หรือว่า startup เหล่านี้ให้สามารถที่จะเข้าสู่ในเฟสของการระดมทุนได้ทำไมถึงทำเรื่องนี้ คือจากจุดที่เราเคยเป็นคนที่เป็น self-centric เห็นแต่เรื่องของตัวเอง คิดแต่เรื่องของตัวเอง ทะเยอทะยานเพื่อให้ตัวเองเนี่ยได้ในสิ่งที่ต้องการ สุดท้ายอ่ะมันไม่ได้ทำให้เรามีความสุขในชีวิต แล้วไอ้ความรู้สึกแบบนี้มันเข้ามาในตอนที่เราไขว่คว้าแล้วพยายามจะทำทุกๆอย่างเพื่อตัวเอง แต่คนรอบตัวอาจจะไม่ได้มีความ happy กับเราก็ได้ ทีเนี้ยตัวเองเนี่ยในช่วงเกือบสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกเชิญให้ไปบรรยาย ให้ไปสอนหนังสือเป็นอาจารย์พิเศษ แล้วก็อันนี้เป็นอาชีพที่ทำพร้อมๆกันมากับช่วงทำธุรกิจเนี่ยก็เป็นอาจารย์พิเศษมาตลอดไอ้ความรู้สึกของการที่ได้เข้าไปเป็นอาจารย์พิเศษ หรือไปบรรยายให้กับกลุ่ม เอส เอ็ม อี ฟังอ่ะมันมีความรู้สึกแบบที่อธิบายเป็นคำพูดยากมากเลยนะมันมันกรุ่นๆอยู่ในใจ แล้วเรารู้สึกว่ามันได้ fulfill อะไรบางอย่าง แล้วช่องว่างในใจเราเริ่มเริ่มมันมีอะไรบางอย่างไปเติมเต็ม เลยเห็นว่าถ้า เราจะทำบางสิ่งบางอย่างที่ผมได้ทำในสิ่งที่ผมรู้สึกมีความสุขด้วย ซึ่งคนอื่นอาจจะไม่มีความสุขแบบนี้นะคือผมแค่เป็นคนบ้าคนหนึ่งที่ที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันทำสิ่งนี้ ฉันนั่งทำสไลด์ตีสองตีสามและอีกวันหนึ่งฉันไปบอกเล่า shortcut บางอย่างปัญหาหรือ case study บางอย่างที่มันอาจจะเป็นประโยชน์กับบริษัทอื่น ๆ ก็ได้ มันเป็นความรู้สึกที่แบบเราได้ได้เติมเต็มอะไรบางอย่าง ในช่องว่างในใจเรา มันมีทั้งในฝั่งที่จากประสบการณ์ใน track ของสาย business ที่มันเกิดขึ้น มาผสมกับ track ที่เกิดขึ้นในใจผม เลยทำให้สิ่งนี้มันผสมขึ้นมาแล้วก็ กลายไปเป็นองค์กรที่เป็นเป็น TIBD ขึ้นมาได้ คือนอกเหนือ จากสิ่งที่เราจะทำเพื่อ business แล้วอะมันยังได้เข้าไปแก้ปัญหา ให้กับคนอื่นๆด้วย ซึ่งการแก้ปัญหาให้กับคนอื่นๆได้สำเร็จเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ผมเชื่อว่าคนที่ได้รับการแก้ปัญหาเขาก็ เขาก็รู้สึกยินดีเนาะกับกับกิจการที่มันเติบโตขึ้น กับกิจการที่จากที่มันมันขาดทุน มันขาดเงินทุน แต่มีคนเข้าไป จัดการได้เขาก็ happy ตัวเราเองพอเราเห็นคนอื่น happy เนี่ยเราก็รู้สึกร่วมๆกันกับทีมเราอะเราก็รู้สึกแบบดีใจที่เราได้มีส่วนร่วมในความสำเร็จของคนอื่นเหมือนกัน มันก็เลยกลายไปเป็นที่มาที่ ที่ผมเชื่อว่า TIBD อ่ะจะเป็นกิจการที่ไม่ใช่แค่ ทำในฝั่ง business อย่างเดียว แต่ว่า เราสามารถที่จะเข้าไปเหมือน เป็นส่วนเติมเต็มให้กับกิจกรรม กิจการหรือว่าอุตสาหกรรมได้ด้วยเช่นกัน